สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ซึ่งจะชวนดูเรื่องอะไรนะครับ ก็คือเรื่อง ต่อเนื่องกับการฉาบนี่แหละครับ ฉาบฉาบผนังเนาะ คลิปก่อนหน้านี้ได้พูดถึงเทคนิคนะเล็กๆน้อยๆที่ ของเป็นเรื่องของการฉาบนะที่ช่างฉาบเนี่ย ก็จะมีเทคนิคเฉพาะตัวนะ อันนี้ก็แนะนำไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าของบ้านนะ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเนี่ยก่อนที่จะฉาบเนี่ยต้องคิด อะไรบ้างนะหรือพิจารณาเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็คือว่า อย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าผนังเนี่ย จะมีการเดินท่อนะครับ เพื่อร้อยสายไฟ นะมายังปลั๊ก อันนี้ปลั๊กอยู่ข้างนอกนะบล็อกอยู่ข้างนอก อย่างนี้สวิตช์อยู่ข้างในนะครับเป็นจุดนี้เนาะ แล้วก็สายไฟต่างๆนี่นะครับ ไอ้พวกนี้คือมันจะต้อง ทำก่อนให้เสร็จนะแล้วถึงไปฉาบได้ แต่ว่าตรงนี้ขั้นตอนนี้ก็คือแค่ เอ่อเขาเรียกว่ากรีดผนังฝังท่อ แล้วก็ฝังบล็อกนะที่จะใช้ในการ เช่นนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟครับสวิตช์เดี๋ยวมาสวมที่หลัง แล้วก็มีบล็อกสำหรับเป็นปลั๊กไฟ ซึ่งงานตรงนี้ยังไม่ได้เดินสายไฟนะครับ แต่ว่าถ้าทำไปแล้วจะมาเดินสายไฟทีหลังนะหรือจะมาย้ายพวกจุดนี้ทีหลังเนี่ยมันก็จะลำบากนะเขาก็ไม่ทำก็จะกลายเป็นว่าเป็นเขาเรียกเดินลอย เดินลอยคือว่าอันนี้มันจะลอยอยู่บนผนัง อย่างเงี้ยไม่มี อย่างเงี้ยปิดไปเลยฉาบปิดไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราทำก่อนนะครับฉาบปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เจ้าของบ้านต้องพิจารณาในขั้นตอนนี้นะถึงแม้ว่าจะมีการออกแบบมาแล้วก็ตามนะครับ ก็คือพิจารณาเรื่องของการใช้ประโยชน์พื้นที่นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยจะใช้ประโยชน์อะไรนะเช่นสวิตช์เราจะไว้ตรงนี้นะให้มีสวิตช์มีสำหรับควบคุมไฟตรงไหนบ้างนะไฟแสงสว่างไฟอะไรก็แล้วแต่นะ จะอยู่ตรงไหน นะที่สำคัญคืออยู่ตรงไหน ของบริเวณบ้านหรือห้องนั้นๆนะครับ ก่อนที่จะ ฉาบเนี่ยก็ต้องตัดสินใจเรื่องนี้ให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยซะก่อนนะซึ่ง อย่างปลั๊กนะครับปลั๊กเอาไว้ตรงไหนบ้างนะก็ต้องมาคำนึงถึงว่าห้องเนี้ย หรือบริเวณเนี้ยเราต้องการใช้ประโยชน์อะไรนะบางทีผู้ที่ออกแบบมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่า คิดเหมือนเจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้านก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างนี้เช่นเฮ้ยตรงนี้จะเอาเป็นสำหรับ เอ่อเป็นตู้โชว์นะนะครับ ตัวอย่างนะครับหรือ ตรงนี้นะอยากให้มันมีปลั๊กไว้สำหรับเสียบ ไฟเพื่ออะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าผู้ออกแบบนี่ก็ออกแบบมาอ่ะห้องนี้มีที่เสียบสองจุดมีสวิตช์สามจุดอย่างนี้นะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยควรจะต้องพิจารณาด้วยตนเองว่าอ๋อตรงนี้สวิตช์นี้จะให้ เอ๊ะจะไปเปิดสวิตช์ตรงนี้แล้วไฟตรงไหนบ้างที่จะจะติดนะหรือจะปิดสวิตช์ตรงนี้ไปควบคุมไฟการเปิดปิดไฟตรงไหนอย่างนี้นะครับปลั๊กนี้จะเอาไว้นะสำหรับทำอะไรมีกี่ช่องนะครับตรงไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับก็จะต้องพิจารณาแล้วก็ บอกบอกช่างไฟนะบอกช่างไฟก่อน ว่าอาทำให้ครบตามที่ฉันต้องการก่อนนะตรงนั้นย้ายมาตรงนี้ตรงนี้ไม่เอาเพราะว่าตอนที่เขาออกแบบเนี่ยนะครับคือเขียนแบบก็เขียนมาตามมาตรฐานนะที่เขาคิดว่าเอาห้องนี้เป็นห้องนอนก็ควรจะมีตรงไหนบ้างห้องนี้เป็นห้องครัวก็ควรจะมีตรงไหนบ้างนี่นะครับซึ่งอาจจะไม่สอดคล้องกับ การใช้งานของเจ้าของบ้านนะครับซึ่งอย่างเงี้ยสมมุติเราดูแล้วเอ๊ะไม่เอาไม่เอาไม่อยากอยู่ตรงนี้นะอยากไปอยู่ตรงนู้นอ่าเราก็บอกก่อนนะครับบอกก่อนที่เขาจะทำการฉาบนะครับอย่างตรงนี้สมมุติว่าเอ๊ะมีตรงนี้นะ ไม่น่าจะได้ใช้ประโยชน์นะตรงนี้ไม่น่าจะได้เสียบไฟหรอกเพราะว่าไม่ได้มีแผนจะใช้ เอาไว้ตรงนู้นดีกว่า สมมตินะครับไว้ตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้อยากให้มีเสียบอะไร อ่าอยากให้มีตรงนี้อีกเสียบอะไร อ่าการใช้งานเนี่ยใช้ทำอะไรนะครับตรงเนี้ยต้องทำซะก่อน นะตัดสินใจให้เรียบร้อยนะแล้วก็บอกกับ ช่างไฟ นะให้เรียบร้อยนะคุยหาข้อสรุปตอนสุดท้ายกันให้ได้ซะก่อน นะครับ เมื่อได้แล้วนะตรวจเช็คเข้าใจตรงกันนะแล้วถึงทำการฉาบนะครับ พอฉาบปุ๊บไอ้ท่อพวกนี้มันจะมองไม่เห็นละ นะพอมองไม่เห็นปุ๊บเนี่ย ถ้ามันไม่มีปัญหาก็โอเคไปนะแต่ถ้าแบบว่าอ้าวฉันต้องการจะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่พอฉาบไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะ เอ่อถ้าฉาบแล้วยังไม่ได้ทาสีก็โอเคพอได้นะแต่ว่าก็เป็นงานเพิ่มงาน ที่ทำให้ผนังเราไม่สวยนะก็ควรจะก่อนจะฉาบเนี่ยก็ให้มันเอ่อเขาเรียกยืนยัน นะความถูกต้อง ให้ได้ตามที่เราต้องการซะก่อนนะงานไฟฟ้านะนอกนั้นก็จะมีงานแอร์อยู่เหมือนกันนะถ้าจะต้องติดแอร์แล้วก็มีการอย่างเงี้ยนะครับ เดินสายไฟมาเนี่ยก็จะต้องกำหนดให้เรียบร้อยซะก่อนนะถึงค่อยเอ่อค่อยดำเนินการ แต่ว่าตรงนี้ของเรา หลังเนี้ยมันจะเป็น แอร์แบบ cassette type นะคืออยู่บน บนฝ้าเป็นเหมือนสี่ทิศทางเรียกบางทีก็เรียก split type นะครับซึ่ง เราไม่ได้เดินสายไฟมาที่ตัวนี้โดยตรง ครับเราก็เดินไปที่คอยล์ร้อนนะก็เลยไม่ได้มีการเตรียมสายไฟไว้แต่อย่างไรก็ตาม แอร์แต่ละชนิดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะก็จะต้องเตรียม หลายๆอย่างนะเช่นเตรียม supply ไฟ เอ่อเตรียมพวก น้ำยาแอร์ที่จะเข้ามา supply ให้ความเย็นกับแอร์ นะครับแล้วก็เตรียม drain drain น้ำออกไปน้ำยาแอร์เนี่ย น้ำที่เกิดจากคอยล์เย็นเนี่ย นะครับ ซึ่ง ก็ต้อง เขาเรียกว่าทวนสอบให้ชัดเจนให้ถูกต้องซะก่อนนะ ถึงจะฉาบได้อันนี้ก็ จบการฉาบแต่เพียงเท่านี้ก่อนไม่ใช่การฉาบนะครับข้อพิจารณาก่อนที่จะทำการฉาบแต่ว่าพอดีเขามีการ นี่นะครับโม่ ก็จะพามาดู อย่างนี้ก็จะง่ายและเร็ว นะครับก็คือเขาก็เอาน้ำใส่ในเอาปูนใส่ในสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็ปล่อยให้มัน โม่ให้เข้ากันให้ละเอียด มันก็จะทำให้ออกมาแล้วสวยเนื้อทรายเนื้อทราย เนื้อทรายที่อยู่ในปูนนี่นะครับเนื้อปูนมันจะเข้ากันดีนะครับ อ๋อยัง เสร็จแล้วใช่ไหม เอาละอ่าโอเคงั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัดจบเท่านี้ก่อนนะครับเรื่องของข้อพิจารณานะครับก่อนที่จะ ให้ช่างฉาบเนี่ยทำการฉาบปิดนะครับปิดผนังนะครับ ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วที่สำคัญก็พวก ท่อร้อยสายไฟนะครับท่อแอร์ท่อ drain น้ำ ทิ้งนะท่อ supply น้ำยาแอร์นะเข้ามาที่คอยล์เย็นนะครับแต่ว่าตรงนี้ของเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็จริงๆก็ confirm confirm และยืนยันหมดแล้วว่า บริเวณนี้โอเคแล้วนะ โอเคแล้วก็ช่างก็จะได้ฉาบไปทีเดียวนะครับส่วนการฉาบเนี่ยก็อีกนิดนึงนะพอดีมองเห็นก็ฉาบแค่ไหนนะจริงๆฉาบถึงแค่ระดับฝ้านะครับแต่ว่าก็เอาปิดแค่ตรงนี้ก็พอละนะตรงนี้ไม่ต้องนะเพราะฝ้าเนี่ย มันมาแค่ประมาณแค่นี้นะของเราสองเมตรแปดสิบจากพื้นนะครับมันก็จะอยู่ระดับประมาณนี้นะครับก็จะ ไม่เป็นไรนะครับก็ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะอย่างตรงนี้ก็ทำแค่นี้ก็พอ นะก็ไม่ต้องฉาบไปถึง หลักๆก็คือเลยท้องคานไปนิดนึงก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าระดับฝ้ามันจะต่ำกว่ามา กว่าท้องคานนะครับยกเว้นยกเว้นนะยกเว้นบางบ้านหรือบางร้าน บางร้านที่เป็นร้านร้านอาหารร้านอะไรก็แต่เนี่ยเขาจะใช้พื้นที่นี้เลยนะเป็นฝ้าเพดานนะครับเป็นฝ้าเพดานนะครับก็ต้องฉาบขึ้นไปให้หมดนะครับอันนี้ก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนไม่งั้นช่างไม่รู้ก็ฉาบไปแค่นี้แล้วมาทำทีหลังก็จะไม่ดีนะครับ อ่ะของเราเนี่ยมันมีฝ้านะครับก็ไม่ต้องนะครับอ่ะโอเคในคลิปนี้เดี๋ยวขอจบอ่าเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวพาดูผลงานกันนะอันนี้เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับก็เรียบเนียนสวยมากนะครับ แต่ว่าสังเกตดูก็จะมีทรายนะ ทรายเห็นไหมเดี๋ยวทรายก็จะเอาไม้กวาดไม้กวาดที่เรากวาดบ้านนี่แหละ ปัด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 ออกนิดนึงมันก็จะหลุดทำให้ตรงนี้เรียบนะครับทีนี้ ขั้นตอนถัดไปเวลาทาสีนะเดี๋ยวผมก็จะชวนมาดูอีกทีว่ามันมีเทคนิคนะหรือ วิธีการแบบไหนหรือมีข้อพิจารณาอะไรบ้างในเรื่องของการทาสีนะครับตรงนี้ขอจบคลิปนี้ เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาดูรอบๆนะ อันนี้ก็ทำเร็วมากนะทำกันเมื่อเช้านี้แหละเนี่ยเสร็จแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็มีแผนทำหมดนี่เลย นะครับ หมดห้องนี้เลย อ่าโอเคคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงนิดนึงพอดีเห็นช่างทำมาดี ทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะนี่ปาด ปาดจุดที่เป็น บล็อกไฟนะอันนี้จะเป็นปลั๊กนะครับอาจจะเป็นปลั๊กเป็นสวิตช์กันแล้วแต่นะนี่เป็นปลั๊กนะที่เดี๋ยวเขาจะเดินสายไฟนะนี่ซึ่งนี้วางท่อไปแล้วนะ ก่อนฉาบนะก็ยืนยันความถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วนะก็ถึงได้ฉาบนะเพราะถ้าฉาบไปแล้วจะมา เพิ่มนั่นเพิ่มนี่เนี่ยมันไม่ได้แล้วนะครับก็จะเป็นการเดินสายไฟลอยนะจะเห็นว่าไอ้ท่อนี้มันก็จะลอยอยู่บนผนังซึ่งมันไม่สวยนะแต่ว่า ถ้า มาต่อเติมที่หลังหรืออะไรเงี้ยก็มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ก็ก็ทำนะครับอันนี้ก็แบบนี้นะครับก็หลังจากเสร็จแล้วก่อนที่ปูนจะแห้งเขาก็จะ ทำแบบนี้ก่อนนะครับ อ่าคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ